พ่อลูกทำเอกสารหายไม่รู้ไปไว้ที่ไหนขอพระเจ้าทรงโปรดให้ลูกหาเจอด้วยเถิด เอ่อสำหรับพี่ไก่ก็มีอะนะคะก็เอ่อได้เล่าให้กับ พี่พาวฟังไปแล้วซึ่ง คือคือ จะโน้ต ตัวเองอาจจะโน้ตคำสั่งของพี่พาวทั้งหมดเลยแล้วก็พอมาช่วงนี้เนี่ย คือโน้ตเนี่ยบังเอิญเราอะหยิบเข้าไปในห้องนอนใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวใครจะลงทะเบียนว่าใครจะอ่านอะไรอะไรประมาณเนี้ยพอเช้ามาตัวเองก็คิดว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้หยิบเข้าไปคิดว่าหยิบแค่แผ่นกระดาษใบเดียวกับปากกาใจคิดอะนะคะเสร็จแล้วพอมาหาที่โต๊ะ เช้ามาจะต้องนั่งโต๊ะและรู้แล้วเดี๋ยวพี่พาวต้องโทรมาปรากฏว่า เราหาก่อนเลยเรามีความรู้สึกว่าเหมือนอะไรจะตรงกันสักอย่างนึงเนี่ยหาก่อนเลยปรากฏว่าหาไม่เจอก็เลยอธิษฐานขอพระเจ้าว่าพ่อลูกทำเอกสารหายลูกเอ่อทำเอ่อ โน้ตที่ที่พี่พาวให้ไว้อะมอบหมายงานทุกอย่างหายไม่รู้ไปทำอะไรไม่รู้ไปไว้ที่ไหนขอพระเจ้าทรงโปรดให้ลูกหาเจอด้วยเถิดแล้วก็ณบัดนาว ไม่รู้ยังไงเดินเข้าไปที่ห้องนอนแล้วก็เจอ เจอกระดาษที่เราไม่คิดว่าเราหยิบเข้าไปเป็นกระดาษที่พี่พาวสั่งงานทั้งหมดเลยถ้าอันนั้นหายเป็นอะไรที่แบบว่าเครียดด้วยแหละแล้วก็เราไม่อยากให้พี่พาวแบบ เอ่ออารมณ์ไม่ดีอ่ะเพราะว่าเราเราต้องต้องต้องรับผิดชอบตรงส่วนเนี้ย ก็ไปเจออุ้ยขอบคุณพระเจ้าเจอเลยค่ะเจอเลยก็เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวเราแล้วก็พระเจ้าทรงให้ให้พระพรอยู่ตลอดเวลาพอกลับเข้ามาที่โต๊ะพี่พาวโทรมาพอดีเลยอะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็เอ่อพระเจ้าทรงนำในในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งน้องซีพระเจ้าก็ไปเตือนถึงเรื่องการที่เราจะอ่านมาระโกร่วมกันทุกอย่างเลยพระเจ้าก็ทรงนำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้นแล้วก็สั่งสอนเราก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะเอเมนค่ะเอเมนค่ะ